ด้วยนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Slither.io นั่นเองนะคะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกันนะฮะโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเคนะอันนี้คือจัดอันดับนะ นี่เอา นี่เป็นไงเอือตายจนได้นะ โอเค เราเล่นให้ครบ3รอบนะฮะแล้วเราก็จะจบคลิปเลยนะฮะ ดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่3รอบนะเนี่ย เฮ้ยอย่ายุ่งนี่คืออาหารข้า เฮ้ย ออกไปนี่คืออาหาร โอเคมันโดนแล้วเราก็ขโมยนะ หัวขโมยเนี่ย หัวขโมยจอมสร้างมาแล้วนะฮะ จีปะปราเปียวอัวหลบได้นะ แล้วก็แบบนี้นะฮะแบบนี้เสร็จนะฮะ ล้อมมา2ตัวเลยนะ ตายใครจะตายนะเรายังไม่รู้นะ จะดูผลนะ ตายแล้วหนึ่งนะไม่รอดนะ หรือเปล่ามันอาจเป็นได้นะว่ามันอาจจะ รอดนะ แล้วก็ตายนะ ที่ผมไม่ได้อยู่ไม่อยากอยู่ใกล้นะเพราะว่ากลัวตายนะฮะ ถามว่าเคยมีมายังนะเคยมีมาแล้วนะ โอเคแล้วมันก็โดนล้อมาอีกแล้ว2ตัวนะฮะ เริ่มเล็กลง เล็กลง ซิมันจะอยู่กันยังไงเล็กลงตืบตาย1ตัว ชืบกินตรงนี้ชืบอุ้ยอู้ นะฮะยังรอดนะ ต่อไปคุณ อะไรเนี่ย เจอตัวนี้ต้องตายเป็น ไร เอ้า เงี้ยวนะฮะยังให้ อยู่กินด้วย นี่ครับเขาจะทำอย่างไรนะ ผมว่าไม่รอดนะ แล้วก็ตามใจนะ แล้วเราก็อยู่อันดับที่10แล้วนะฮะ และที่ดีนะฮะ ไปกันต่อเลยนะ เยอรมัน ฮัลโหล กี่ตัวเนี่ย โอเคจะล้อมเยอะๆเลยนะฮะ ห้ามแย่ง ตอนนี้อยู่อันดับที่8นะฮะของเซิร์ฟนะฮะ ตายแล้ว ถ้าไม่รีบขยับก่อนก็ ตาย ตาย เนี่ยตายนะ ที่ เดิม ไม่รอดอีกเลย ทำไมมันเหมือนมันเขาพุ่งไม่เป็นกันเลยนะเนี่ย
เจ๊วันนี้มีใบมาอะไรมาเปล่า
ตาย ไม่มี
โอ้
ที่5แล้วนะฮะแล้วก็คะแนนนี่เยอะมากเลยพอสมควรนะฮะ แล้วตัวเล็ก นี่ครับนี่คือการล้อมเยอะๆเลยนะฮะ ใช่ ล้อมกันเยอะๆนะฮะ สรุปล้อมมาได้แค่1ตัว นะฮะ เนี่ยมันก็ต้องตายนะฮะ ตายนะฮะ ที่จริงผมตายแล้วเนี่ย แต่ว่ายังเล่นได้นะ12ตัวต่อไป ต้องอยู่ด้วยกัน หรือเปล่า
ใครก็ซื้อเองเมื่อคืน
อู้ โดนตายแล้ว ค่อยๆฮะ ที่5อยู่นะฮะ จะติดอันดับท็อปก็อาจเป็นได้นะฮะ เพราะอยู่อันนี้ตอนนี้อยู่อันดับที่4
ทำเป็นทำน่ารักในกระจกตูดหมา
อีกนิดนึงก็จะอันดับที่3นะ อึ๊บ นี่จะถึงแล้วว้าว เขาจะตายแล้วนะฮะ2เราจะเก็บกันสิ ตาย1ยังไงก็ไม่รอดนะ โอเคตอนนี้เราก็ปล่อยได้นะ ตายนะ ตาย ตาย ตายนะฮะ แล้วก็ตายนะฮะ ที่3แล้ว ที่1นี้จะไป สู่สวรรค์แล้วนะฮะ แล้วตรงนี้คือ สวัสดี อ้าว อ้าว โอเคนะฮะ รายการนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพราะว่าผมผูกมาแล้วบ๊ายบายนะฮะไม่เกี่ยวอะไรด้วย